สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้แอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ พาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับแนวทางต่างชาติกับช่างโยนะครับเนาะ ช่างโยเพิ่นจะมีแนวทางให้เลขตัวใดนะครับ ในประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เน้นๆเด้อครับเด้อเป็นต่างชาติเด้อครับ ลาวฮานอยและหุ้นนะครับลาวฮานอยและหุ้นนะครับสำหรับตัวเลขชุดนี้เด้อครับเด้อเป็นตัวเลขของพระอาจารย์ ที่ภูเขาควายนะครับเพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้กับ ช่างโยนะครับเนาะมื้อนี้ก็ไปฟังแนวทางกับช่างโยนำกันเด้อครับเด้อว่าช่างโยเพิ่นจะให้แนวทางเลขตัวใด
เอาเลยครับเออ เป็นอย่างไรเมื่อวาน
ในงวด
สวัสดีครับผมทางเอฟซีเด้อ
วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนเนาะครับ
ครับครับ
เมื่อวานนี่ก็
เนาะ ครับท่านผู้ชม
ไล่ดีอยู่ครับสำหรับเลขรูดเนาะ รูดส่วนมากก็มีแตกจ้อก็มีครับในส่วนของหุ้นต่างๆแล้วก็ ลาวต่างๆครับเมื่อวานนี่เขาลาวกระจายระเบิดระเบ้อเลย
ครับ โอ้ยลาวเขาอะครับ
ดาวปิดท้ายดาวนี่คือเข้ารูดนี่เต็มๆนะครับผม
ครับ
เอ่อ
เมื่อวานนะฮะหลุดหนึ่งและสองเนาะ
รูด หนึ่งและสองเนี่ยมาหนึ่งแปดกับสองแปดบ่
ครับ ครับ
แม่นบ่ดาวโจรปิดท้ายเด้ตีนสามผมว่าบ่รู้นะเห็นแต่ในกลุ่มเขาเย่กันนะ
ครับ ครับ
บอกค่อยรุดก็คือว่า บางท่านเพิ่นก็ได้บางท่านเพิ่นก็บ่ได้นะครับ
แต่แต่น้อยบ่เขาเนาะครับเนาะ
น้อยเข้าตัวพี่ตัวรุดนะครับผม
น้อย ครับ
อืมแต่เมื่อนี้ก็ ลองเบิ่งก็มีเข้ามีรุดนะครับคิดเฉลี่ยในการลงทุนพวกที่เพิ่นมักเล่นเนาะหาค่ากับข้าวก็พอได้เด้อครับผม
ครับ ครับยังเหลืออยู่เนาะครับเนาะ
ยังเหลือแต่เมื่อเช้าเปิดหัวมาก็ได้กันอยู่ครับได้ครับ
แน่เปิดหัวเปิดหัวแรกส่วนมากจะมานตลอดเลย
มานครับแล้วก็ยิงยาวอยู่ได้ล่ะรูดนะครับในสายรูดสายรูดกับสายเจาะเข้าครับ
ครับ
มันก็ในสายหุ้นนี่เพราะว่าเขาแน่บ่เข้าแน่เจาะแน่หรือลากก็แตกสามตัวก็มีครับดวงไผ่ดวงมันผม
ครับ คอยเน้นๆเล่าวกับน้อย
แม่นครับผม
ครับ
ลาวน้อยบางบางเพิ่นเพิ่นก็สิเล่นแค่ลาวนะครับบางเทื่อเพิ่นก็เล่นลาวตัวลักคือมื้อนี้ครับผม
ครับ
บางเทื่อเพิ่นก็ได้สี่ตัวตรงวินวินเมื่อวานก็เข้าเลยครับพวกประเภท
อืม
สายลาว รูดหนึ่งก็เข้าครับหนึ่งสี่ หนึ่งสี่พวกนั้นรูดสองก็มาครับ สี่หนึ่งสี่ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เราสี่
ก็ถือว่าเขาอยู่เนาะครับเนาะ
เข้าอยู่ครับผมเพิ่งก็โทรมาหลาย
เหลือค่ากับเขาแน่นอน
ครับผมเหลือครับได้กันครับบางคนกับพิษบางเนี่ย
<laughs> เอา ผู้นี้ ครับ
เออ
ผู้ใดอยากได้ค่าปลาทูก็จัดไปเด้อครับมื้อนี้เด้อเพราะว่าบ่ขาดทุนดอกที่ติดตามมาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นก็เล่นใคร แม่นครับผมผมก็อยากให้ฝากว่า เฮาก็วิเคราะห์แล้วก็เล่น ให้มีสตินะครับผมผมไม่ได้ส่งเสริมแต่เฮาผมให้แค่แนวทางนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
หวยก็มีที่มาจริงอยู่ก็มีเข้ามีหลุด ก็อยากฝากทาง เอฟ ซี นะครับ ถ้าหวยอาจารย์เพิ่นที่ให้วาง
ครับ
ก็คือชุดเดียวเล่นทั้งหมด
ครับ เพิ่นให้แบบนี้เนาะครับเนาะ
บางแบบเพิ่นก็เพิ่งมาติดตามเพิ่นบ่รู้ว่า ไอ้น้อยลาวเอ่อหุ้นต่างๆอ่ะนะผมก็สิมาถามเทื่อละช็อต
ครับ
น้อยคือน้อยอย่างน้อยต่างๆเอ็กต้าพวกอย่างนี่ก็มีแล้วก็ถ้าน้อยตัวหลักๆจะเป็นน้อยพิ
ครับ รวม ครับ
แล้วก็น้อยปกติแล้วก็น้อยวี
ครับ
นะครับ ก็คือใช้ชุดเดียวนะครับบ่เข้าตัวเจาะก็เข้าตัวรูดนะครับผมอ่าเจาะคือใดตัวที่ให้นะครับผมคือตัวเจาะคือตัวตรงเนาะครับ
ครับ ครับ แม่นอยู่ครับ
แมนสำหรับมื้อนี้นะครับในทางหวยเราบางคนเพิ่นก็อยากได้ได้ทาง เอฟ ซี เพิ่นว่าผมจะว่างอ่ะจะเป็นสี่ตัวนะครับผมคือมื้อนี้
ครับ วางให้สี่โตเนาะครับเนาะ
สี่ตัวคืออย่างเพื่อคนเพิ่นจะไปซื้อหวยชุด
ครับ
นะครับผมก็จะเป็น สามหกห้าเก้านะครับผม
สามหกห้าเก้า
ครับผม สามหกห้าเก้า
แนวทางสามตัวเหรอครับ
ครับผม สามตัวก็จะเป็นในอันนั้นครับ สาม ห้าเก้าป่ะหรือหกห้าเก้าบอกว่าเดี๋ยวเด้อ
สามห้า
ตัวนั้นตัวลาวเป็นหกห้าเก้าครับผม
หกห้าเก้าเนาะครับเนาะ
ครับผมหกห้าเก้าแล้วก็สองตัวจะเป็นสามหก
สามหก
ครับผมแล้วก็
ครับ
ส่วนรูทรูทสามกับรูท
รูดสาม ครับ
ห้านะครับผม
รูดสามและห้านะครับเนาะสองตัวเนาะครับเนาะ
ครับผม ลาวนะครับผม
เน้นๆเล่าตัวนี้เนาะครับเนาะ
ครับลาวก็คือทุกลาวประเภทหวยลาวลาวรวมเพราะว่าผมลงในกลุ่มจะเป็นลาวรวม
ครับ ครับ ครับ
รวมตัวใดแน่ก็พวกที่ตามเวลาครับเพราะว่าลาวมันยิงหลายชุดแล้วก็ไปฮอดตอนแรกฮอดตอนดึกนำ
ครับ
ครับผมเล่นได้เบิดเลยครับ แล้วในส่วนของหุ้นคือกันครับหุ้นก็จะเป็นพวก หุ้นต่างๆนะครับหุ้นไทยเฮานิห้างพวกนั้นทุกอย่างแหละครับผมเศร้าและบายนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นในชุด หกห้าเก้าแล้วก็สามหก
หกห้าเก้าและสามหกนะครับเนาะ
ครับผมรูทนะครับรูทก็คือสาม กับห้า
สามกับห้าตัวเดียวกัน
ครับผมถ้าสีลากให้ลากหกนะครับผม
ครับ มั่นใจหกเนาะครับเนาะพระอาจารย์เพิ่นว่าให้หกมาครับ
ครับผมแม่นครับผม พวกน้อยก็คือกันครับน้อยต่างๆนี่คือ ก็ใส่ชุดตัวนี้แหละครับผม อืม
ไฟเหล็กตัวเดียวกันชุดเดียวกัน
แม่นครับ
สามารถเด่นได้เลย
ยิ่งให้ถึงดาวเลยครับผมดาวก็ถือว่าปังนะครับบอกเข้าตัวจ้อกับเข้ารูด
ครับ ครับ ครับ
หรือมีโอกาสแตกสามตัววินวิน แตกสามตัววินวินยังไงนะครับบาง เอฟ ซี บางท่านเพิ่นยังบอกเข้าใจก็คือถ้าเราจับชุดรวมจะเป็นคือกันกับหวยลาวนะครับเป็นสามหกห้าเก้า
ครับ
ถ้าสายที่เพิ่นเล่นในระดับนี้เพิ่นก็สิจับวินคู่เอา
ครับ
เอ่อถ้าบ่จับตัวรูดนะครับ บางแม่บางท่านเพิ่นว่าเอาเน้นๆนะลูกวิ่งนะครับรูดที่ชัวร์ๆของมื้อนี้เพราะว่าผมจะให้
ครับ
รูดอย่างรูดสามกับรูดหก
ครับ
มื้อนี้ก็คือว่าเน้นๆคือรูดหกไปเลยครับตัวที่เน้นได้ครับเน้นรูดหกแต่การล่องก็คือรูดสาม
เน้นๆเนาะ ครับ ครับ ครับ
นะครับ อืม
รูดไปเลยเนาะครับเนาะสามและหกเนาะครับเนาะ
ครับผม สามแล้วหกคือเมื่อวานนี่ให้ก็คือรูดหนึ่ง หนึ่งกับสอง
และ และสองครับ
ครับผมก็คือเข้าทั้งหนึ่งและสองแหละครับ มันก็มีโอกาสมาสูงครับ
ครับ จังไดก็บ่ขาดทุนเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม มันก็พอได้นะครับ อยาก
ครับ
เป็นแค่แนวทางนะครับผมมีเข่ามีรุดเด้อ
ครับ
บางคนเพิ่นเล่นเฉพาะสายเพิ่นก็ผิดหวังไปแน่
เป็นใน เอฟ ซี ทักทายมาหลายอยู่บ่
ลายครับพี่
<laughs> รับโทรศัพท์บ่ไหวเด้
แม่นครับก็อยากบอกว่าให้ติดตามทาง
ช่อง YouTube
ช่อง YouTube นะครับผมถ้าในกลุ่มผมจะแชร์ลงไปเลย
ครับ ครับ
เขาก็อยากให้พี่ลงไวๆนะพี่ลงปุ๊บผมก็จะแชร์เข้ากลุ่มไปเลยนะครับผมทาง
ครับครับ
TikTok ทางเฟซผมลงไปแล้ว
ครับ
คนที่ติดตามเขาจะเห็น
ครับ
จะเป็นในโหมดของวิดีโอเนาะ
พวกอยู่เขาในกลุ่มใดเนาะครับเนาะเพิ่นก็สิเห็นทุกคน
ที่ผมลงไป ครับ ในกลุ่มในกลุ่มผมจะได้แต่เช้าแล้วครับผมว่างให้นี่ตื่นเช้ามาผมว่างให้เลยครับในกลุ่มหรือทางโน้ตนะครับหรือในทางเพื่อนๆเพื่อนก็จะบอกกันเองในหมวดของสมาชิก
ครับ ครับ ครับ
นะครับอืม
นี่เป็นแนวทางต่างชาติเนาะครับเนาะ
ครับผมแนวทางต่างชาติ
หุ้นลาวและนอย
ครับ แต่ไทยบ่แน่นะครับผมอาจจะมีเฮนะครับ
เลขตัวนี้เนาะครับเนาะ ไทยพระอาจารย์เพิ่นเปลี่ยนเลขกับครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออุบไว้นะครับเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนผมก็บ่รู้แต่ในทานเดิมแต่กลัวว่าตัวที่เพิ่นให้ปันธงหัน
พระอาจารย์เพิ่นยังบ่เปลี่ยนเนาะครับเนาะ ครับ ครับ แปดสองห้า
แปดสองห้าหกแปด
และ กับหกแปดล่างเนาะครับเนาะ
ครับ มันจะ <laughs> ซื้อกันได้บ่บางทีเพราะว่าไปชนหวยดังมาแล้ว
ครับ ผู้ใดผ่านไปแผงลอตเตอรี่ถ้าเห็นก็หยิบไปก่อนเนาะครับเนาะ
ครับลอตลี่ หาผมมีเลยครับผม
ครับ
<laughs> กะบ่เป็นหยังครับเฮารอเอารุ่นเอาตัวอื่นเนาะวันที่หนึ่งครับผมถ้าพี่มาเช้าหรือแรงกับบ่รู้แต่ในในกลุ่มผมผมจะลงวันที่หนึ่งนี่ผมจะลงตอนเช้า
ผมผมถามวันที่หนึ่ง ครับเดี๋ยวผมจะมาแต่เช้าเลยวันที่หนึ่งของวันที่หนึ่ง
ครับผมสรุปเลยแล้วก็ระวังนะครับ
ครับ
เพิ่นก็มีให้อยู่ว่าถ้าเกิดซื้อไม่ได้ก็คือจะเหลืออยู่แค่ห่างเดียว
ครับ
คือเก่าเน้นตัวนั้นก็เน้นคือกันแต่หมายถึงว่าแบบเฮาไปซื้ออันแน่เต็มแน่นะครับเฮาก็ลองเบิ่งตัวที่เป็นตัวรองรองแต่เน้นของท่านบ้างนะครับผมที่ว่าตัวที่เฝ้าระวังเลขที่ผมว่าไว้นะครับผม
ครับ ครับ ก็รอวันที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมว่าสิเป็นตัวใดนะครับผมก็บอกทางในกลุ่มอยู่บ่หนีกันไกลครับ
บนนี้กันไก่
แม่นครับผม
สำหรับแปดสองห้ากับหกแปดคือเพิ่นให้ไปก่อนเนาะครับเนาะ
ครับผมให้เป็นตัวเน้นฟันธงหันเดี๋ยวผมก็ซื้อลอตเตอรี่ผมซื้อแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้ไปหากับผมมีแล้ว
ครับ จัดไปแล้วเนาะครับเนาะ
<laughs> แม่นครับผมเก้าหกแปดพวกนี้หันได้อยู่ได้แต่บ่แน่แล้วครับมันคือว่าแล้วเนาะมันไปชนหวยดังเนาะพี่
ครับ ครับ
อ่าก็
ผู้ใดหยิบได้เนาะหาเจอก็หยิบหยิบไว้เพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะครับเนาะ
ครับผม อ่าผมก็บอกบอกกับทางบ้านนะครับบางที่ผมอาจจะบ่ได้รับโทรศัพท์นะครับ
ครับ
ที่โทรไปขอโทษหลายๆครับเดี๋ยวรอก่อนโทรศัพท์ผมแล้วก่อนยังโทรในไลน์ในส่วนของผมนะครับเพราะว่าเครื่องเดียวมันใช้บางทีนี่เปิดขึ้นมานี่มันต่ำนี่
ครับ
แบบว่าโทรศัพท์มันนั่นปาไว้เลยนะครับ มันฮ้อนแน่อากาศมันฮ้อน
ครับ
เครื่องเดียวมัน เวลาเราบ่ได้เปิดเนาะเราปิดไว้เฮ็ดงานนี่ มันจะวิ่งเข้ามาตรึดมานี่คือ error เลยครับ แห้ง
ครับ
ของผมก็แห้งเฮ็ดได้อยู่มันแต่มันก็แห้งเดี๋ยวถ้าเฮ็ดใหม่ก่อนครับผม
ครับ เอาช่างโยเน้นตัวเลขเนี่ยรูด
นะครับ มื้อนี้บ่
ครับ
มื้อนี้นะครับ ในสายหุ้น
ครับ
แล้วก็สายลาวฮานอย
ครับ
ยันถึงดาวสามรัฐนะครับ ก็จะเป็น
ดึงให้ถึงดาวครับ
แมนครับผมรุดนะครับคือมีสามกับห้าสามกับห้า
ครับสามกับห้า
ครับผมดวงไฟดวงมันครับ
อ่าโชคดีครับ
ดีครับ
ขอบคุณช่างโยหลายๆด้วยครับ
ครับ
เด้อที่ให้แนวทางทุกมือเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับครับขอบคุณครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของช่างโยนะครับเนาะประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เพิ่นก็ให้แนวทางมานะครับ เน้นๆ สี่ ตัวนะครับ สามหกห้าเก้า นะครับ สามหกห้าเก้า แนวทาง สาม ตัว หกห้าเก้า นะครับสำหรับ สอง ตัวนะครับ สามหก นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะย้ำตัวเลขให้ฟังอีกครั้งหนึ่งด้วยครับเด้อ สามหกห้าเก้า หกห้าเก้า และ สามหก นะครับ วิ่งรูดนะครับ สาม กับ ห้า นะครับ สาม กับ ห้า นี่สามารถเป็นแนวทางลาวฮานอยและหุ้นนะครับลาวฮานอยและหุ้นนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบตัวเลขของช่างโยก็ไปเป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ ตอนแรกลุ้นกันเด้อครับเด้อแอดมินบุญธรรมนำโชคอะเสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคโชคมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ